จับเวลาสุนทรภู่มีชื่อจริงว่าอะไรฮะ
แต่พวกเราเสือกไม่รู้
บอยโกสิยพงษ์มีชื่อเล่นจริงๆว่าอะไร
ไม่รู้
เจนนิเฟอร์คิมมีชื่อเล่นจริงๆว่าอะไร
search เข้าไปหลวงประดิษฐ์การงอน
ในสิบสองนักษัตรมีสัตว์อยู่กี่ชนิด
บางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแบบว่า มันไม่ได้อยู่ในเสี้ยวความคิดของควายเผือกนึกออกปะ
นี่นะชื่อและนามสกุลของคุณรวมกันกี่พยางค์
อุดมแต้ผานิช
หมดเลยกัปตันอเมริกาประกอบอาชีพอะไรครับ
มันขายของชำร่วยอยู่ตรงนี้ครับ หัวสีทองครับ มีอยู่คนเดียว
ต้องนะคำสุดท้ายที่ร้องในเพลงชาติคือคำว่า
ความเป็นชัยย่อมมีแก่เราชัยโย
ขึ้นไปครับยาดมมีไว้ทำอะไร
ก็อยากจะขำแต่มีมารยาท กูอธิษฐานเลยเรื่อง กูกูไม่อยากมาอีกแล้วที่เนี่ยก็